เอาอย่างนี้แล้วกัน ขอทำข้อตกลงไว้ข้างหน้านี้เลยนะคะ ถ้ารู้ตัวว่าอ่อนไหวกับสปอย ถ้ารู้ตัวว่ายังไม่ได้ดู Spider-Man No Way Home และรู้สึกว่าฉันจะถูกสปอยไม่ได้ ปิดคลิปก่อนนะคะ เพราะว่าอาจจะมีบางคำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกว่านัดอาจกำลังสปอยอยู่ ทั้งนั้นปิดก่อน เราค่อยดู ดูแล้วมานั่งคุยกันว่าหนังมันเป็นยังไง เนาะ แต่บอกได้เลยว่า ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะ ไปดูเหอะ มัน มันดี มันดี มันดีมาก คือไม่ต้องรอว่าให้ใครมารีวิวแบบไม่สปอย คือไปดูเหอะ ถ้าคุณเป็นแฟน Marvel อะนะ ไปดูเหอะ
Be careful what you wish for, Parker. Hello, Peter.
สวัสดีค่ะ Double nine เองค่ะ และนี่คือการฮะรีวิว ก็คือบอกเลยว่ารีวิวเนาะ จะพยายามพูดถึงส่วนเนื้อเรื่องให้ได้น้อยที่สุด เพราะว่ายังมีบางคนบางกลุ่มที่ยังไม่มีโอกาสได้ดู Spider-Man แล้วรู้สึกว่าอ่อนไหวกับสปอย ไม่ว่าจะเป็นหน้าปกคลิปเอ่ย การถอด trailer เอ่ยเนาะ ยังไงก็ก่อนดูรีวิวก็ไปดูหนังกันก่อนดีกว่านะ อันนี้ก็คือตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะ ย้ำเลยว่าหนังเรื่องนี้ดี ใครเป็นแฟน Marvel ใครเป็นแฟน Spider-Man ไปดูเหอะ ขอร้อง ไปดูเถอะ ดูในโรงนะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งค่ะ ประมาณเดือนสองเดือนนัดว่าเขาก็น่าจะเอามาลงใน Disney Plus เหมือนจังหวะของ Shang-Chi และ Black Widow แต่ว่านั้นไม่แน่ใจว่า Eternal เข้า Disney Plus หรือยัง มาเข้าเรื่อง ถือว่าเป็นหนัง Marvel ในรอบปีนี้ที่อิ่ม มันครบทุกรสคุณ มันครบทุกรสทุกคน มีทั้งสนุก คือหนัง Marvel มันต้องมีสนุก มีแอคชั่น มีตลกอารมณ์ขันต่างๆ แล้วก็บวกด้วยดราม่า มันครบเลยและ อ่ะ อันนี้คือคือไม่ได้สปอย แต่ว่ามันอยู่ใน trailer อยู่แล้ว ไปกลับไปดู trailer หนึ่ง สอง สาม ได้นะคะ คือ trailer มันก็สปอยคุณมาอยู่แล้วเนาะ ว่ามีหมอแปลกมาด้วย หมอแปลกก็หล่อมาก <laughs> นัดเป็นแฟนคลับพี่เบนนะคะ ก็มันครบอะ แล้วมันก็คือเราได้เห็น อ่ะ อันนี้คือไม่สปอยเลย อันนี้อ้างอิงจาก trailer หนึ่ง สอง สาม ที่มันปล่อยมาก่อน หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือนที่หนังมันจะฉายนะว่าเราได้เห็นตัวร้ายคนเก่าๆที่เราเคยเห็นมาตั้งแต่สมัยของโทบี้แม็กไกวร์ เอ่อ ของแอนดรูว์ การ์ฟิลด์ แล้วก็น้องทอม น้องทอมไม่มีเข้ามา หรือว่ามี จำไม่ได้แล้ว นัดดูวันแรก day one วันแรกนี่คือไม่ใช่รอบที่เปิดก่อนนะนะ รอบวันที่สิบกว่าๆที่ทำเอาแบบคนจองตั๋วล่วงหน้าวันที่ยี่สิบสามหน้าหงายกันหลายคนนะ เป็น move ที่ไม่ดีมากๆของโรงหนังนะไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย คือเข้าใจว่าอ่ะต่างประเทศมันดูก่อนบางคนอาจจะอยากดูพร้อมต่างประเทศแต่ว่ากำหนดหนังก็คือคุณได้เปิดจองล่วงหน้าไว้แล้วอ่ะคุณรับเงินคนที่จองล่วงหน้าไว้แล้วแต่คุณก็หักหลังคนที่จองล่วงหน้าด้วยการเปิดรอบก่อนอีกทีนึง bad move มากๆไม่ชอบนั่นก็เชื่อใจทุกคนในการดู day one แล้วก็มีในในเพจของนัทก็มีรณรงค์นะคะให้ no spoil ก็คือหลังจากนี้ถ้ามันมีรอบ sneak peek รอบอะไรมาคือนัทเชื่อใจรอบสื่อเพราะว่าทุกคนที่เป็นสื่อมวลชนอ่ะเขามีจรรยาบรรณอยู่แล้วที่ถ้าเขาไปรับรู้อะไรมาเขาจะไม่ค่อยมาเปิดเผยก่อนหน้านอกจากว่าจะเป็นจากข้างในเขายินยอมให้เปิดเผยจริงๆนะแต่ว่าบางคน <laughs> ที่ไม่ใช่สื่อเขาก็อาจจะมีอันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่นะก็ดีใจที่นะไม่รู้ไม่แน่ใจนะไม่ได้สนใจด้วยนะแต่ก็ดีใจเท่าที่เห็นนะก็คือบ้านเล็กๆของเราอะดูรีวิวของเราก็คือไม่มีสปอยก็ถือว่าขอบพระคุณทุกๆคนมากบ้าน Double nine <laughs> มันไม่มีคนเข้ามาอ่านอยู่แล้วไงมันก็เลยสบายไม่ค่อยอะไรมากมันจะเป็นที่ที่นัดเอาไว้ระบายเฉยๆ หนังทั้งหมด สองชั่วโมงครึ่งกรุณาเตรียมตัวด้วยนะคะ ถ้ารู้สึกว่าถ้าท่านยังไม่ได้ทานอะไรมาก่อนหน้าที่จะเข้าโรงหนังกรุณาเตรียมป๊อปคอร์นและน้ำให้พร้อมนะคะ แล้วก็ท่านไหนที่ทานมาแล้วก่อนที่จะเข้าโรงหนังกรุณาเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะคะ หนัง สองชั่วโมงครึ่ง นัดว่าลุกไม่ได้ <laughs> ลุกไม่ได้ นอกจากว่าเออ credit roll ละเครดิตมาละ ค่อยแบบวิ่งลุกไปเพื่อจะกลับมาดู end credit นะ เพราะว่าน้องสาวนัดก็ทำแบบนั้นนัดพยายามแบบจิบน้ำให้น้อยที่สุดเป็นหนังสองชั่วโมงที่นัดกับน้องกินป๊อปคอร์นแค่แบบไอ้กล่องเล็กอะกล่องหกสิบสองออนอะแบบไม่หมดอะเพราะหนังมันมันมาก แต่มันก็มีแบบบางตอนที่นัดเห็นว่ามันมัน cliché ไปหน่อย มันเอาคำพูดเก่าๆ word เก่าๆมา ซึ่งนัดเข้าใจแหละว่าปีนี้มันเป็นปีของ nostalgia มันเป็นปีที่เรานึกถึงความทรงจำเก่าๆ ความทรงจำอันหอมหวาน การ remake reboot อะไรต่างๆอะนะ ข้าพเจ้าไม่ค่อยอิน <laughs> ข้าพเจ้าไม่ค่อยอินต้องขอประทานอภัยทุกท่านด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าโดยรวมแล้วอะนะ ถ้าจากที่ดูมาก็เกือบอาทิตย์นึงแล้วอะมันก็ยังแบบยังนึกถึงฉากประทับใจอยู่หลายๆฉากอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็สนุกไปดูเหอะ ไปดูเถอะ <laughs> ใครที่อ่อนไหวกับสปอยอะนะ ก็นั่นแหละ <laughs> กายก็ปิดเน็ตไปเหมือนกัน แล้วนัทก็แบบคันปากมากดูเสร็จคือนัทดู day one แต่กายด้วยความที่มันไม่ได้จองล่วงหน้า ก็ต้องไปดูวันศุกร์หนังวันพฤหัส นัทก็คันปากมาก อยากจะโทรคุยกับกายก็โทรไม่ได้ไลน์อย่างเดียวเลย หนังดีมาก มี end credit สองอัน อย่าเพิ่งลุก แค่นั้น บอกกายแค่นั้นเลยแล้วก็โทรไปจี้เพื่อนหลังจากที่มันดูเสร็จแล้วว่า เป็นไงมั่ง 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 มัน มันอึดอัดจังเลยนะ เป็นหนัง Marvel ที่อึดอัดมากเลยอ่ะ มันคุยกับใครไม่ได้ แล้วทุกคนก็คือแบบ offend กันแบบว่า เออ นะก็เข้าใจนะ ก็เคารพสำหรับคนที่แบบว่าอ่อนไหวกับ spoil นะ นะเข้าใจเลย เพราะว่าถ้าบาง element ที่มันรู้ออกมาเนี่ย บางคนมันก็เสียอรรถรสได้เหมือนกันอะไรเงี้ย เข้าใจ เข้าใจเลย เออ งั้นรีวิวสั้นๆ สั้นๆมากๆเลยก็คืออยู่ที่ เก้าจุดห้า ค่ะ แล้วก็ไม่สามารถบอกทุกท่านได้ว่า ศูนย์จุดห้า ที่หักไปคืออะไร เพราะว่าถ้าบอกไปมันจะเป็นสปอย ดังนั้นทุกท่านถ้ามีวันว่างเวลาว่างอะช่วงเนี้ยสิ้นปีละอาทิตย์สุดท้ายของปีเนาะนัดอัดวันที่ ยี่สิบเจ็ด หรือ ยี่สิบแปด วะจำไม่ได้ แต่ก็คือถ้ามีเวลาไปดูเถอะมันสนุกผู้กำกับนะคะ เขาเป็นคนที่เข้าใจ Spider-Man ของรุ่นน้องทอมได้เป็นอย่างดีว่าควรจะไปทางไหน คือเขาก็คงมีไฟกีไกด์ด้วยแหละนะ เป็นผู้กำกับคนที่สองที่ทำหนังกับ Marvel ครบสามเรื่องหลังจากเอ่อ Russo Brothers นะคะ แล้วก็เป็นผู้กำกับคนแรกที่กำกับภาคต้นของซูเปอร์ฮีโร่ Marvel ของ MCU ผู้กำกับคนแรกที่ดูแลทั้งสามภาคครบเนาะเครดิตเขาดี ก็คืออันนี้ถ้าข้อมูลนัดผิดก็กรุณา กรุณาบอกข้างล่างตรงคอมเมนต์ด้วยนะคะ แต่เท่าที่นัดดูในวิกิมาวิกิก็คืออันนี้แหละ แต่จริงๆมันก็คือวิกิมันก็เอามาอ้างอิงไม่ได้เนาะ เก้าจุดห้า ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงนะ สูงนะ ปีนี้นะมี เก้าจุดห้า มี สิบ ด้วยก็ถือว่าเออเป็นปีที่ดี เป็นปี เป็นปีของการที่ได้ดูอะไรดีๆ เนาะ ส่วนถ้าใครกายก็ถาม น้องสาวก็ถาม คนใกล้ตัวถามว่าได้ไปดูน้องจอยไหม บอกเลยว่าไม่ได้ไป บอกเบาๆไม่ได้ไปค่ะ ไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่า setting ของหนังน้องจอยมันเป็น horror horror คือผี thriller คือระทึกขวัญ horror คือสยองขวัญ ข้อแตกต่างคือ horror จะมีผี thriller จะไม่มีผีจะเป็นการกระทำของมนุษย์ล้วนๆ <laughs> ก็เลยไม่ได้ไปดูน้องจอยขอกราบประทานอภัยน้องจอยมานะที่นี้ด้วยนะคะ เป็นหนังปลายปีที่ไม่ได้ดูครบนะ แต่ก็สิ้นปีมี Kingman ดูก่อนว่าจะยังไงนะจ๊ะ อ่ะ จบไปแล้ว Spider-Man จบแล้วนะคะตรงนี้ Marvel ที่เราจะได้ดูเรื่องต่อไปก็ Morbius Sony Morbius นัดไม่ค่อยรู้ภูมิหลังเขาเท่าไหร่นะ แต่ที่รู้ก็คือจาเรต เลโต้เล่นก็คือว่าแบบโอเคค่ะ ไปดูก็ได้ค่ะ อะไรอย่างเงี้ย ก็รอดูกันต่อไปว่าพี่โจ๊กเกอร์นะพี่โจ๊กเกอร์ว่ะ <laughs> พี่โจ๊กเกอร์เขาจะมาเป็นโมเบียสคุณแวมไพร์ได้ดีขนาดไหนนะนะคิดว่าบทเขาน่าจะชูอยู่เนาะก็รอดูกันต่อไปนะไม่ค่อยไว้ใจกับการทำงานของโซนี่เท่าไหร่ หลังจากที่ได้ดู Venom Let There Be Carnage งั้นไม่เราไม่รู้ไงว่าที่ต่างประเทศเขา hype กันขนาดไหนกับการที่ได้เห็น Carnage มาเป็นหนัง แต่ Carnage จะมาอยู่ในหนัง พี จี สิบสาม ไม่ได้สำหรับนัทคำว่า Carnage มันก็แปลว่าการนองเลือดอยู่แล้ว แต่ว่าไม่มีเลือดอยู่ในหนังเลย ก็เกินไป <laughs> ดังนั้นนัทขอบอกตรงนี้แล้วว่านัทจะไม่ทำรีวิว Venom Let There Be Carnage นะคะ เพราะว่านัทไม่อยากด่าหนัง Marvel อีกแล้ว <laughs> หนังเรื่องต่อไปสิ้นปีนี้คงอาจจะเป็นเอ่อ Kingsman นะยังไม่ได้ดู list หนังเลยว่าสิ้นปีมันมีอะไรบ้างนะ แล้วก็ปีหน้าจะมีอะไรบ้าง แต่ว่าปีหน้าก็มีหนัง Marvel ที่จอ นอกจากหนังก็ยังมีซีรีส์อีกนะคะ อ่ะ Hawkeye Hawkeye ดูจบกันหรือยังทุกคน เคทบิชอปน่ารักมาก แล้วก็ใครที่ลงเรือเยเคทก็บอกเลยว่าไปด้วยนะคะ <laughs> น่ารักมากคู่นี้เคมีโคตรดีไปดูนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ดูไปดูเดี๋ยวนี้เลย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  เพราะอาจจะส่งผลต่อ MCU ในจักรวาลหลักที่เป็นจักรวาลหนัง ดังนั้นอย่าลืมไปดูนะคะ แล้วก็อันนี้เตรียมตัวไว้เลยสำหรับคนที่กำลังเตรียมตัวไปดูหมอแปลกนะคะ เอ่อ Doctor Strange in the Multiverse of Madness ชื่อยาวจัด อย่าไปฟังชื่อไทย อย่าไปอ่านชื่อไทย <laughs> ก็ชื่อไทยมันไม่ได้แย่ แต่ว่าเออ นั่นแหละ ก็คือถ้าจะดูหมอแปลกคุณต้องไปดู WandaVision และ What If นิดนึง นั้นไม่แน่ใจว่าเขาจะใช้ตัวเดียวกันหรือเปล่า เพราะว่าลักษณะภายนอกเขาไม่เหมือนกัน แต่อาจจะเป็นตัวเดียวกันและมีพลังคล้ายๆกัน ดังนั้น What If ตอนหมอ ดูเฉพาะตอนหมอก็ได้ เพราะว่า What If มันเป็นอะไรที่จบในตอน นอกจากว่าคุณจะไปดูตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อจะมาดูตอนสุดท้ายอะนะ เพราะว่าตอนสุดท้ายคุณต้องดูตั้งแต่ต้นจนจบ แต่ว่าถ้าคุณจะดูแค่หมอแปลกอย่างเดียวคุณดูตอนแค่หมอแปลกก็ได้ ซึ่งตอนหมอแปลกนั้นก็รีวิวไว้แล้ว แล้วก็มันเป็นตอนที่นัดแนะนำมากๆอยู่แล้วนะ ดังนั้นก็คือไปดูเพื่อจะมาดูหนังให้รู้เรื่องจ้ะนะ ส่วน WandaVision นัดว่าเป็นอะไรที่ห้ามพลาดถ้าคุณจะดูหมอแปลกแบบรู้เรื่องเนาะ เพราะว่านัทคิดว่าอาจจะมีการพูดถึง เพราะว่าใน trailer หมอแปลกที่ปล่อยออกมาก็มีการพูดถึง Westview Westview ก็คือสถานที่ที่เกิดเหตุทุกอย่างที่อยู่ในเรื่อง WandaVision ดังนั้นถ้าคุณอยากรู้ว่า Westview คืออะไร ต้องไปดู WandaVision นะคะ เฮ้ย การเกิดเป็นแฟน Marvel เนี่ยทำไมมันยากจังเลยนะ <laughs> อันคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะตอนแรกก็กะว่าจะสั้นๆนะยาวอีกแล้ว ขอพูดถึงซีรีส์ที่เราติดตามกันมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ Harry Potter ครบรอบ ยี่สิบ ปี ก็ยินดีด้วยค่ะ แล้วก็แล้วยังมีหนังสือเขาอยู่นะ แล้วก็หนังทุกตอนทุกภาคนะก็ดูหมด ส่วน Fantastic Beasts เราจะไม่พูดถึง The Crime of Grindelwald แต่เราจะพูดถึง Secret of Dumbledore ที่ตอนนี้เขาเปลี่ยนนักแสดงจากลุงเดฟที่นัดรักมากๆ มาเป็นลุงแมทมิคเคิลเซนที่นัดก็รักมากๆ เออ คือเป็นสายลุงค่ะ ขอโทษด้วย คือ ก็มีหลายคนที่รู้สึกอยากให้เดฟกลับมานะ นะก็รู้สึกว่าอยากให้เดฟกลับมาเหมือนกัน แต่ถ้าเราเปิดโอกาสให้ลุงแมททำก็ก็อาจจะดีก็ได้ เพราะว่าเอาเข้าจริงเราก็เคารพการตัดสินใจของเดฟด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งก็ถ้าได้พูดว่าค่ายบีบก็ก็ก็เข้าใจได้ แต่ว่าจริงๆมันก็มีสัญญา มันน่าจะมีสัญญาอยู่ ซึ่งลุงเดฟก็อาจจะฟ้องก็ได้ แต่ลุงเดฟไม่ฟ้อง ก็แปลว่าเขาโอเค พยายามถอยออกมาเพื่อให้ตัวเองแบบเล็กๆ เพื่อให้จักรวาลไปต่ออะไรเงี้ยค่ะ <sighs> เรื่องนี้ก็ยากแต่ว่าเราก็ให้โอกาสเนาะ เป็นภาคที่นัดค่อนข้างกำไรอยู่เหมือนกันนะคะ เอสรา มิลเลอร์ จูดลอ ที่เล่นเป็นดับเบิลดอร์ แล้วก็ ลุงแมท น้ำตาจะไหลกำไรมากๆ <laughs> ก็อันนี้คลิปนี้น่าจะ สิบห้า นาทีได้ปะซึ่งพูดหลายเรื่องมากเลย อันนี้คือรวมหนังเลย แล้วก็ถ้าทันปี ถ้าคลิปนี้ลงทันก่อนปีใหม่ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอให้เรื่องที่แย่ๆ เอ่อ negative energy ต่างๆ พลังลบต่างๆ ขอให้ทิ้งไปในปีเก่านะคะ เริ่มต้นใหม่ด้วยความสดใส ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จงสดใสเข้าไว้ จงเป็นความสดใสของโลกใบนี้เข้าไว้ ด้านหลังเราจะเวิร์กแค่ไหนขอให้ยิ้มเอาไว้ก่อนนะคะ เป็นปีที่เหนื่อยแต่สนุก เรามาถึงหลักไมล์ที่ใกล้จะพันแล้วทุกคน ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนมากๆที่ทำให้ช่องเล็กๆนี้แบบมีกำลังใจที่จะทำต่อนะคะ การที่ได้เห็นช่องนี้มันกลายทำมาก็แบบ สี่ห้า ปีแล้วอะ่ะ อืม มันก็มีช่วงที่ท้อแล้วก็หายไปแล้วก็กลับมา แล้วก็เป็นช่วงที่นัดเข้ามาช่วยทำด้วยอะไรเงี้ย หลังจากที่แบบนัดเหงาๆไม่มีอะไรตอนช่วงโควิดครั้งแรก สไตร์แรกอะไรเงี้ย มาเริ่มต้นการที่มาแนะนำหนังให้กับเพื่อนๆ มาคุยเรื่องหนังที่มาใหม่ซีรีส์ Netflix จนเหมือนกับว่า Netflix มาซื้อช่อง อะไรต่อมีอะไรทำตัวเหมือน Riot ที่ทำเป็นจริงๆเป็นช่องเกมแต่เราทำช่องหนัง แต่ว่าก็สัญญาว่าจะมีคอนเทนต์เกมเข้ามาแน่นอนนะคะทุกคน แล้วก็นัดเองก็จะพยายามหาพวกคอนเทนต์เกมมาคุยกับเพื่อนๆด้วยเหมือนกัน แต่ก็คงไม่ใช่พวกแบบว่า multiplayer หรือว่า gameplay อะไรหนักๆขนาดนั้นนัดนัดไม่ใช่สายนั้นนะ แต่ว่าก็จะเป็นแบบพวกเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของเกมที่น่าสนใจแล้วกันนะจ๊ะ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆท่าน แล้วก็รักษาสุขภาพปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ใส่แมสล้างมือกันเหมือนเดิม เพื่อสุขภาพที่ดีของเราดีกว่า แล้วก็เพื่อที่เราจะมีชีวิตอยู่ต่อเพื่อดูหนัง Marvel ต่อๆไปนะคะ ยังไม่รู้เลยว่าเฟสนี้ของ Marvel ตัวไหนจะเป็นตัวร้ายหลัก อย่างเฟสที่แล้วจะเป็นธานอสใช่ไหม เฟสนี้จะเป็นอะไรล่ะ Kang the Conqueror เหรอ หรือว่า Supreme Strange Supreme ที่เป็น Brand Street ไม่ใช่ Wanda เหรอ Avenger Disassemble เหรอ หรือว่า House of M ยังยังยัง แต่ว่ามี Fantastic Four นะ หรือว่าเป็น Galactus เยอะ เยอะเหลือเกิน Secret Invasion โอ้ย หลาย หลายเหลือเกิน หรือว่า Second Civil War Secret War โอ้ <laughs> ยังไงก็ขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะสำหรับการเดินทางของพวกเรายังอีกยาวไกลอีกตอนนี้เท่าไหร่แล้วเจ็ดร้อยนิดๆหรออีกสามร้อยเราจะพันไปด้วยกันเอาใจช่วยพวกเราด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่วยช่องนี้มี subscribe ครบ หนึ่งพัน นะคะแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจ Facebook ของ DoReview นะคะ TikTok ของ DoReview และ Blockdit ของ DoReview ด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ที่ไหนก็ได้เลยนะคะคอมเมนต์ของทุกที่เลยทุกๆแพลตฟอร์มของเราเลยนะจ๊ะวันนี้ไปแล้ว <laughs> บ๊ายบายสวัสดีปีใหม่ค่ะ